ครับขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตอู้ภาษาพื้นเมืองเหนือ ทางของเมืองเหนือเรานะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับกลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับขอนำเสนอวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนะครับของพี่น้องชาวเมืองเหนือของเรานะครับนั่นก็คือพิธีการ แต่งงานของเมืองเหนือล้านนาเฮานะครับหรือพิธีมงคลสมรสนะครับซึ่งวันนี้กลุ่มงานสารสนเทศขอนำเสนอวัฒนธรรมประเพณีของเมืองเหนือให้ทุกท่านท่านผู้ชมนะครับได้สัมผัสกับกลิ่นอายของวัฒนธรรมของเมืองเหนือ ของประเทศไทยเฮานะครับหนึ่งก็คือพิธีนั่นก็คือพิธีมงคลสมรสหรือว่าพิธีแต่งงานแบบล้านนาเมืองเหนือของเฮานะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับกระผมก็ได้บันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่ บ้านเหล่าหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับอันนี้อยู่ใกล้ๆกับพะเยานี่เองนะครับ กับพิธีมงคลสมรสหรือว่าพิธีแต่งงานแบบล้านนาเฮานั้นนะครับของภาคเหนือนั้นแต่ละที่แต่ละแห่งก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นฐานและกับประเพณีของแต่ละแห่งนะครับก็จะบ่เหมือนกันสักทีเดียวนะฮะก็จะคล้ายๆกันอยู่นะครับแต่พิธีแต่งงาน ที่จะพาท่านไปชมนี้นะครับเป็นพิธีแต่งงานของน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งได้เคย ฝึกงานและก็ร่วมปฏิบัติงานกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยามาก่อนนะครับน้องคนนั้นก็คือน้องน้องนุนะครับหรือคุณวิษณุนะครับและก็ได้สมรสกับน้องทิพวรรณนะครับหรือน้อง ติ๋มนะครับซึ่งอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายทั้งสองท่านนะครับวันนี้นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาโดยกลุ่มงานสารสนเทศนะครับก็ได้ไปจัดทำ วัฒนธรรม วิดิทัศน์นะครับวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของเมืองเหนือนะครับจะเป็นจะได้นั้นนะครับก็ผมก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับเข้าไปสัมผัสกับกลิ่นไอของวัฒนธรรมประเพณีพื้นเมืองเหนือของเฮานะครับที่บ้านเราตำบลบ้านเราอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย เชิญไปแอวกับผมนะครับ
ป่อกำนันทองคำยาปะโลหิตนะฮะสวมได้ทองคำยาปะโลหิตนะฮะอดีตกำนันตำบลทุ่งกอนะฮะ ป่อกำนันทองคำนะครับยาปะโลหิตนะฮะสำหรับ ประธานพิธีมงคลสมรสนะครับสวมมงคลนะครับครูเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในวันนี้นะฮะ เจ้าเมืองดินกัน ยังก็ตัวเก่าเป็นคนแต่งนั่งตื้อตื้อ นะครับขอบคุณครับสำหรับปอกำนันทองคำยาป้าโลหิตลากกเป็นแบบอย่างมาแต่เมื่อถึงรุ่งนะครับ ท่าน วีรชัยสุวรรณธาราเรืองนะครับเป็นประธานในการแต่งหน้าพาเจอนักนะครับท่านสจครับ แต่งบ่ค่อยออกตอนไหนนะครับวันนี้เอาโมนะ เจอไม่เอานะ นี่นะฮะรวดเร็วทันใจนะครับสำหรับพิธีมงคลสมรสของเราคือบอกว่าขั้นตอนนี้มันสั้นเลยคือคุณพ่อทวินสุริคำและกับคุณแม่พรธนาวงสุวรรณและคุณแม่จันดีนะครับเนาะหรือว่าป้าผานะครับคือเป็นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ตั้งเจ้าสาวนะครับขอเชิญชวนนะครับผมเชิญครับ ใกล้เข้ามาประชันชิดเข้ามาติ๊กๆนะครับเนาะ สู่ขวัญนะฮะบายสีสู่ขวัญนะครับ การแต่งงานมงคลสมรสที่มงคลสมรสน้องอธิวันครับน้องพิษณุนะครับ
ติดธุระอย่างน้อง เหตุงานตึกสูงเขาบอกเย็นกายแต่ใจกดดัน ยากกว่าเฮ็ดนาอยู่บ้านฉันบอกอายเอ่ยน้องเป็นห่วงหลายกับข้าวเมืองใหญ่ ยานอายกินบ่อุ่นท้อง ฟังว่าจะบอกพี่น้องกรุงคงพอช่วยไหว ข้าวเหนียวอุ่นๆจำค่อยๆ
ชายพระเดียจะในวันนี้ก็เป็นวันดี อาจจะปัดเคาะออกจากตนเคาะเกี่ยวหนมาไว้เคาะปีใหม่มาเติม ก็คือโตไปในวันนี้ยามนี้ก็ปีเรือมาถูกเคาะเป็นอิมหลังไหลมาเคาะหัวควายโตกลาง เคาะย่างมาหมากหลงหลายคือตกไปในวันนี้ยามนี้ของเคาะกันนาลายตกไปยังแสนไก่แสนขอบของเคาะทั้งหลาย ตกไปยังกองผ้าจักรวาลของเคาะทั้งหลายตกไปที่พระอังคารแหล่งลาน ตกไปที่พระเทียงแผ่นดินสุดของเคาะทั้งหลายตกไปที่พระพุทธที่ดงสังกัดของเคาะทั้งหลาย ตกไปที่พระพัดที่ดงมือเสาที่พระพุทธเจ้าบไหวศาสนาของเคาะทั้งหลายตกไปยังโสตินาการยอมยาม ในหลุมฟ้าอุดรโกดีที่สัพพัญญูเจ้าผู้ไปเกิดที่นั่นบ่ประเสริฐแต่ดีลีของเคาะทั้งหลายตรงไปตามไปขีนไปมือคนเตอ อ่าก็ไปขอบนอกลานเนอ ไอ้นะที่ดีอันใสบ่เศร้า เป็นวันมุนมังเต้าเลิกลาฟาพิมปาแม่ขนุนนิ้วมาได้เจ้ากรรมนำมากา เจ้าเงาะมาได้แม่โลกจะนาง ก็เป็นวันนี้แหละเจ้าเป็นวันมือหนาวเต้าเลิกเมืองนองพี่น้องมิตรเกี่ยวสหายคำก็มาทุกแห่งงามดี เขาก็มาเย็บใบสีก็คำนาที่เจนามันไหลลึกกันใส่ยองปานเสอฟ้าดวงดอกงามก็มาติดใส่ แต่งหน้าดังดอกสะแลงและถุงออมองมาไกล ดังดอกมะลิซ้อนและดอกสะบันงาม มีดังดอกเพชรวาและกำหอมีดังดอกกาแต่ลอยดอกกาหลงมีดังดอกไม้ยงและดอกกุหลาบ หอมสลาบผลพองดูผลนะคุณพองามแต่นอนเหลือเกิน ผู้ข้าขออัญเชิญอาตามสองขวัญจุดเจ้า แม่นไปตกที่ไหนอันเล่าขอเชิญพิกออกคือนา มา วันหน้าเจ้าอย่าไปลงอยู่ในป่าที่ยักษ์จะในตัวใจเกตขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ที่ที่เทศแผ่นเย็น ที่เป็นผู้ต่างกาขวัญเจ้าอย่าไปเหี่ยวยังป่าไม้กลางเมือง ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังป่าฟ้าหิมเว แกมโลกแกมฟ้าและนอมินเบินขวัญเจ้าอย่าไปเที่ยวเนื้อโตคนอยู่เมืองกลางขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังน้ำแกมผู้ผู้ทาง ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังนาและองค์ความขวัญเจ้าอย่าไปอาละวาด อยู่เมืองผีขวัญเจ้าจะไปอยู่คีรีโดยดงป่ากวาง แขมหูและจ้างและขวางทลายขวัญเจ้าจะไปเหี่ยวได้เสียเป่าขวัญเจ้าจะไป เท่านั้นเจรามที่สองขวัญแห่งเจ้าจึงที่กอบคืนมาก่อนเชิญ ถ้าจะในวันนี้ก็เป็นวันดีนะเจ้าอย่าไปหลงอยู่ในป่าตียักษ์จันไรตัวใจเกตขวัญเจ้า อย่าไปอยู่จริงที่เพศแกมปีเย็นปีแกมบัวกันกาขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังป่าไม้ดันดงนาขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ป่ากายเมื่อเวทแกมนกแกมฟ้าและงอบินบน ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่เตียวหนเตียววนอยู่เมืองตาลขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังน้ำแกมหมู่ภูผาขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังนาและดงกวางขวัญเจ้า ไปอ้างว่าจะไปอยู่เมืองผีขวัญเจ้าอย่าไปอยู่คีรีโดยดงป่ากวางแก้มและจันและกวางทลายขวัญเจ้าอย่าไปตายเสียเป่าเหี่ยวแล้วเราพอทอง ขวัญเจ้าอย่าไปพิษของต่อต้องตาลขวัญเจ้าอย่าไปทางแต่เหนียวขวัญเจ้าอย่าไปเหี่ยวร้องขวัญเจ้าอย่าไปเป็นเปื่อนต้องอยู่ในฟานขวัญเจ้าอย่าไปเป็นเปื่อนขวางและฟานเทา ถ้าเจ้าจอดใจกินหมากไม่มนเรือดินขวัญเจ้าอย่าไปอยู่จินลิงยังป่าขวัญเจ้าอย่าไปลากิน เจ้าอย่าไปเป็นเปื่อนเดียวและฟานโหลาที่กลางป่าจ้าเป็นเปื่อนผีพาย ขวัญเจ้าอย่าไปเหี่ยวได้เสียเป่าเหี่ยวแล้วเราพอสองขวัญเจ้าอย่าไปปิดของต่อต้องการตั้งแต่วันนี้ไปนาสามสิบสองขวัญแห่งเจ้า เมื่อได้ยินกาเรียกร้องแล้วก็จงไปกอบคืน มา โอ้อยู่กับเนี่ยกับตัวกับเจ้ากับสองเนอ เจ้าอยู่กับเนี่ยกับตัวกับเจ้ากับสองมาปกปักรักษาเจ้าของมือใดอยู่ดีมีสุขมือใดพ้นเคราะห์พ้นภัยอยู่ก็ขอให้มีใจไปมีสุขมีสุขตั้งแต่วันนี้เป็นมาเลยจบจะมีแต่แต่ดี วันนี้สองเจ้าทั้งสองก็ได้แก่แต่งงานเป็นคู่ผัวตัวเมีย กันแล้วก็ขอให้อยู่กันโดยหักกันแพงกันอยู่กันเท่าเท่าเท่าแก่เป็นไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดใจไรทั้งหลาย ก็ขอให้ได้กลับกลายเป็นโชคเป็นลาภเคราะห์ไล่อยากก็จะได้มาใกล้ เคราะห์เจ็บป่วยไข้ก็จะได้มาปานมือได้อยู่สุขสำราญจอยโจทย์ผู้มีเงินคำล้านโกดเต็มสาง บ่บุกวางสักเตือเต็มอยู่ทุกเมื่อแต่ดีหลีไม่ได้อยู่สุขสวัสดีเพียงเท่า มีอายุมันยืนยาวร้อยสาวบวกเข้าภาวสาแม่นาพิก็คือปันมาแม่นาหาก็คือปันใด เข้าของเงินทองเครื่องใจก็คือได้ไหลมาเทมาตามกรรมกปาตนาจุเยี่ยงจุประการนั้นจุ จะมีเตียงแต่ดีหลีสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิจนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง วันนี้ก็
ไหนเป็นเจ้าบ่าวชุดไหนเป็นเจ้าสาวไปเอาบ้านไอ้จ้องจัดมันซ่อมรถเครื่องไปซ่อมรถเครื่องได้นะครับคือเจ้าบ่าวของเขานะฮะที่ว่าน้อง วิษณุนะฮะวิษณุสุริคำนะฮะ อยู่หมู่สี่นะครับเนาะหมู่สี่บ้านบางเอียงนะครับตำบลปะซางอำเภอเวียงเชียงรุ่งของเขานี่เองนะฮะ คือหนทางไปได้หลายทางสำหรับบ้านบางเอียงนะครับและก็น้องเจ้าสาวของเขาก็คือน้องทิพวรรณนะฮะทิพวรรณ นะครับทิพวรรณ น้องทิพวรรณวงสุวรรณนะครับโอ้โหเนาะนี่นามสกุลพุ่นนี่ <laughs> ผบทบอดีตนะฮะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพุ่นนะนะ <laughs> แต่คนละคนนะบูญจักกันเนาะนะฮะ คือนี่คือเจ้าเจ้าสาวนะครับน้องทิพวรรณวงสุวรรณนะฮะเจ้าบ่าวคือน้องวิษณุสุริคำนะฮะ คือเจ้าสาวเขาอยู่หมู่สิบเอ็ดนะครับหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านเราเขานี่เองบ้านเราเจริญราษฎร์นะฮะ ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญเห็นสักหน่อยกันแล้วกันนะ
เจ้าขอขอบคุณที่มางานที่มงคลสมรส
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะครับน้องๆน้องพิษณุและก็น้องทิพวรรณนะครับกำกำขันใบสีคนละอันตัวรู้กันได้ก็มาได้เต้มาได้เต้เนาะ
เจ้าในวันนี้เจ้า
อันกับพ่อแม่ก็ได้กำนำหน้าเข้าไปนะครับพ่อแม่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะฮะลูกหลานมีความสุขนะฮะเนาะ
ครับกับผมเองก็ รู้สึกว่า
นะครับนี่คือจะเป็นจุดเริ่มต้นของน้องๆทั้งสองนะครับที่จะผลิตบุคลากรของ
ปลาบปลื้มยินดี มีความภูมิใจ ที่ แขกเกียรติทุกท่านมาในงานมงคลสมรส
สำหรับบุพเพสันนิวาสนะฮะ
หนุ่มสาวลูกสาวผมในวันนี้ ซึ่งก็เรียนจบปริญญาแล้วนะครับผมก็ภูมิใจมากๆขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาในงานนี้
ครับผม
ด้วยความจริงใจครับผม
บัดนี้น้องสิขอเด้อส่งแห่งอาย ขวัญใจนางเอ๋ยฝากไว้คำนำส่งแห่งใจได้ อายเอ๋ยยามความจนเด้อมายืนจอง ต้องทำงานหนักเอาแห่งทุ่มเทเข้าใส่ เห็นใจที่ได้สู้ งาน โอ้ เอาใจซอยไอ้แม่นทุกด้าน ถ้ามีแนวใดน้องซอยใดให้ไอ้ส่งข่าวใด ไอ้เอ๋ยขันสวยงานเด้อแม่นบ่ได้ บ่าวคนไข้เอ๋ยขอเอาใจซอยไอ้ก้าวผ่านไอ้นั้นอย่าได้ หวั่นไหว เราจะผ่านความยุ่งยากนี้ไปพร้อมกันมีฮักเป็นภูมิต้านทานมีกันและกันเป็นภูมิคุ้มใจ เอาใจใส่เด้อแม้ได้เจอปัญหาใดๆส่งฮักมานั่งใกล้ๆส่งกำลังใจมาคอยซับมือหาความเอื้อเฟื้ออยากเอาเหลือมาบ้านเมืองมนต้องใช้ทุนความอดทนและใจถึงจนสองเราจุนเจือ ฝุ่นควันเปื้อนกายแต่หัวใจอย่าให้เปื้อนเหงื่อน้ำใจและความเอื้อเฟื้อน้องยังมีเหลือเพื่ออายเสมอ อายเอ๋ยอดเอาเด้อย่ำเจอความท้อ คงบ่นานดอกหากหัวใจอายบ่ยอมแพ้ใด โอ้หนอค่อยนัดเจอย่ำใดอายว่า บ่าวคนงามเอ่ยพาหัวใจสู่เงินเพื่อนฝุ่น มานุนตักน้องสอง ใจ เราจะผ่านความยุ่งยากนี้ไปพร้อมกันมีฮักเป็นภูมิต้านทานมีกันและกันเป็นภูมิคุ้มใจ เอาใจซอยเด้อแม้ได้เจอปัญหาใดๆส่งฮักมานั่งใกล้ๆส่งกำลังใจมาคอยซับมือหาความเอื้อเฟื้ออยากเอาเหลือมาบ้านเมืองมนต้องใช้ทุนความอดทนและใจถึงจนสองเราจุนเจือ ฝุ่นควันเปื้อนกายแต่หัวใจอย่าให้เปื้อนเหงื่อน้ำใจและความเอื้อเฟื้อน้องยังมีเหลือเพื่ออายเสมอ อายเอ๋ยอดเอาเด้อย่ำเจอความท้อ คงบ่นานดอก หากหัวใจอายบ่ยอมแพ้ใด โอ้หนอค่อยนัดเจอยามใดอายว่า บ่าวคนงามเอ่ยพาหัวใจสู่งานเพื่อนคุณ มานุนตักน้องสม ใจ
ครับตอนนี้ก็จะเป็นพิธีที่สำคัญนะครับกับพิธีการส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอนะครับซึ่งขณะนี้นะครับน้องนุและน้องติ๋มนะครับก็ได้เข้าสู่พิธีการเข้าห้องหอนะครับ ซึ่งพิธีนี้นะครับทางพี่น้องทางชาวเหนือเฮาเนี่ยถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญนะครับก็ ทางบิดามารดาทางฝ่ายเจ้าป่อ แม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับก็ได้พาลูกทั้งสองคนนะครับเข้ามาสู่ห้องหอที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ ซึ่งพิธีนี้จะเป็นพิธีที่จะ สั่งสอนอบรมนะครับให้ลูกทั้งสองนะครับครองเรือนกันด้วยความสุขความสวัสดีมีความอดทนต่อกันนะครับเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้ถือโอกาสกราบ ทดแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้เลี้ยงดูมา จนกระทั่งเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็เป็นฟ้าเป็นฟัง อันนี้ก็จะทำให้เป็นกำลังใจ ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินขยันหมั่นเพียร ประกอบอาชีพ พิธี มงคลสมรสวันนี้ระหว่างน้องวิษณุกับน้องทิพวรรณนะครับ จะได้เกิดขึ้นนะฮะซึ่งก็มีความหมาย ต่อชีวิตของน้องๆทั้งสองคน หมายความว่านับตอนนี้ไป น้องทั้งสองคนจะเป็นชีวิตคู่ นะฮะตอนนี้ก็ได้มีพิธี การนำคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว เข้าห้องหอนะครับก็ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็ช่วยประคับประคอง ทั้งสองคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ คือทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้แสดงความฮักต่อกันว่าจะฮักกันตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์ นะครับมีทายาทสืบต่อนะฮะเป็นคนดีของสังคม แล้วก็ขอให้น้องทั้งสอง มีความฮักที่ดีต่อกันตลอดนิจนิรันดร์ บอกว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้าก็ขอให้ฮักกันตลอดไป นะครับ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับสังคม สืบเนื่องต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นพิธีนะฮะในการนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าสู่ห้องหอของทางพื้นเมืองเหนือของเขานะครับก็จะมี ประเพณีคล้ายๆกันนะฮะลักษณะจะอีนะฮะ แล้วก็จะมี ต้นแบบหรือว่า คนที่ได้ยอมรับนะ เข้ามาเป็นพิธีพยานตัวนะครับตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กำลัง พิธีนี้มีความสำคัญนะครับในการแกะ ด้ายผูกข้อออกช่วยกันนะครับ หมายความว่าทั้งสองคนจะต้องช่วยกันแก้ปัญหา เพราะว่าด้ายที่มัดมือนั่นเป็นกำลัง มัดกันหลายๆคนนะครับก็ทำให้เกิดว่ายุ่งยากพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นปริศนาธรรมนะครับว่านี่คือ อุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในระหว่างที่น้องๆทั้งสองคนดำเนินชีวิตคู่ไปเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหาหลายๆอย่าง ประเดประดังเข้ามา และทั้งสองคนจะแก้ปัญหาจะใดนั่นนะครับบ่ใจว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะแก้ด้วยตัวเองนะครับ ทั้งสองคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ร่วมแรงกันแก้ปัญหาตรงนี้นะฮะอันนี้คือปริศนาธรรมที่ทางวัฒนธรรมประเพณีของเมืองเหนือเนี่ยได้สืบทอด เป็นข้อคิดนะครับกับคู่กับบ่าวเจ้าสาวนะครับว่าในการครองชีวิตคู่นั่นบ่ใจว่าเอาใจตัวเก่า ฝ่ายเดียวนะฮะจะต้องเอาใจทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสองคนแล้วแล้วก็บดีลบหลู่ พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของฝ่ายซึ่งกันและกันนะครับก็จะทำให้ความบาดหมางเกิดขึ้นในครอบครัวเกิดก็จะเกิดการแตกแยกก็ขอให้ฮักกันนะฮะให้เคารพนับถือทั้งฝ่าย แม่ญาติพี่น้องทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน นะครับเหมือนพ่อแม่ของตัวเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ข้อผูกมัดและข้อผูกพันที่จะทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวฮักกัน นานที่สุดตอนที่จะนานได้จากนี้นิรันดร์บวาจากนี้และจากหน้านะครับตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่สำคัญนะครับก็มาอวยพรมัดไม้มัดผูกคอต่อแขนในตัวนะครับ ก็เป็นพิธีที่มีความสำคัญนะครับต่อกับชีวิตคู่นะฮะ ครับ ต่อไปก็ ขอท่านได้ฟังอาจารย์บ่าวเจ้าสาวได้ขอบคุณกับแขกในงานนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับเนาะพ่อแม่ปู่ลุงที่ได้มาช่วยการช่วยงานผมวันนี้เนาะ อย่างมันก็ราบรื่นไปทุกสิ่งทุกอย่างผมขอขอบคุณด้วยใจจริงนะครับ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เป็นสักขีพยานในวันนี้เจ้าเจ้า
ลูกดีใจด้วยนะเออก็มีอย่างนั้นเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ ก็ คบกันมาเมื่อละก็ขอแสดงความยินดีที่สุดละวันนี้ก็ ขอให้กันเมื่ออยู่ด้วยกันไปได้ตลอด
ครับในโอกาสดีๆวันนี้นะครับทาง ผมนะครับยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศพร้อมกับ คุณปิ่นแก้วนะครับนามวงศ์นะฮะปิปินนะครับก็ขออวยพรนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระธรรมทั้งหลายและก็พระสงฆ์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดสิ่งสถิตอยู่ในสากลแห่งนี้นะครับก็ช่วย อาราธนามาดลบันดาลให้กับชีวิตคู่ของน้องวิษณุและก็น้องทิพวรรณนะครับทั้งสองนะครับจงครองชีวิตคู่ ไปด้วยความผาสุกสวัสดีนะครับมีลูกมีหลานสืบบ้านสืบเมืองกันหลายๆน้อยนะครับเพื่อให้บ้านเมืองเข้มแข็งนะครับแล้วก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุณพระธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับจงอภิบาลรักษาคุ้มครองชีวิตคู่ของน้องๆทั้งสองนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญอายุวรรณะสุขภละและก็ของน้องทั้งสองคนนะครับจงได้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันสร้างฐานะสร้างครอบครัวและก็สร้างคุณความดีให้กับสังคมต่อไป ขอให้น้องๆทั้งสองคนจงมีความสุขความเจริญนะครับ